โอ้ยสวัสดีผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม PeExTic ใน MonsterHunter Rise นะครับ ก็ part นี้เนี่ย เราก็มาถึง part ที่ 24 กันแล้วนะครับ <laughs> เกือบลืม part ที่เท่าไหร่แล้ววะ ซึ่ง quest ในวันนี้เนี่ย ผมคิดว่า
ご用件をどうぞ。
ผมอยากจะไปล่าใครวะ
どのクエストになさいますか？
ลืมชื่อ ตัวที่จะล่าเนี่ย ยังไม่เคยล่าออกมาออกคลิปเนี่ยคือมีอาจารย์ใช่ไหม แล้วก็ อีก3ตัว อ๋อ3ตัวที่เราเหลืออยู่ก็คืออัญจนาไทเกรกแล้วก็เดียบรอสนะครับ ซึ่ง part นี้เนี่ยผมคิดว่าจะไปล่าไทเกรกก่อนแล้วกันนะ ซึ่งไทเกรกเนี่ย มันเป็นสายแบบมันไม่เชิงว่า
ホムラの加護がありますように。
raw มันไม่เชิงว่าธาตุไฟนะ แต่มัน raw damage ใช่ไหม แต่ว่าไทเกรกเนี่ยแพ้สายฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นผมจะ เปลี่ยนอาวุธก่อน ซึ่งผมจำได้ผมทำดาบของจินโอก้าเอาไว้นะครับ เราก็จะเอาดาบจินโอก้าไปใช้กับไทเกรกแล้วกัน ส่วนชุดเนี่ยเรากันไฟ อยู่แล้ว แต่ว่าไทเก๊กมันไม่ได้ใช้ไฟไม่ใช่หรอวะ มันเป็น raw damage จริงๆอ่ะ ก็ นี่แหละเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เราจะไปล่าไทเกรกกัน ใน part นี้ กินอาหารหน่อย อ้าวไทเกรกเป็น raw damage งั้นเราเอา defense ไป เอา medic เอาม็อกซี่ไปด้วยอ่ะ ดังโง่แบบไม่มีลวดลายอีกแล้ว สีพื้นๆมาครับดังโง่เหมียว คุณเหมียวขอดังโง่6ไม้ ปั้นปั้นปั้น <laughs> เย่6ไม้ได้แล้ว เอ้านี่มันไม่ใช่6นี่หว่า มัน7ไม้แล้วเนี่ย โอ้กินข้างในคุ้มกว่าไหมเนี่ยกินข้างนอก6ไม้กินข้างใน7ไม้เนี่ย ซดชาตาม อาริกาโตโกสมัส เย้พลังเต็มเปี่ยม พร้อมล่า ไปเราได้เทคนิคอะไรใหม่บ้างไหม ไม่มีเลย <laughs> ตอนนั้นผมมาคุยกับคนเนี้ย อุซูชิ อุซูชิแล้วเขาให้ skill ใหม่มา ไปเราไปเลยดีกว่านะครับ
御前大往生、逃げる弱者に追う強者、半山さっき十一、恐るべし天使の共有。
ไหนเจ้าไทเกรก ไทเกรกมันอยู่ไหนเนี่ยอ้าวแล้วมันมีอะไรเอ่ยสองที่แสดงว่าเรายังไม่เคยเจอทั้งคู่เลย อันนี้อะไรอ่ะ ทิงเกิล ทิงเกต ทิงเกตมี อ๋อชาเหรอ อ๋อเอาไว้เป็นเหยื่อล่อใครมากินแล้วก็จะใช้ติดชา โอเคเราจะได้ใช้หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ไม่เคยได้ใช้เลยพวกเหยื่อล่อเลยพวกเนี้ย ไปกัน คุโรซากิ
もらうぜ。
เปียโกะอยู่ไหนเปียโกะมายัง อันนี้ผมลองไปทางขวานี่ก่อนแล้วกันไม่รู้ว่ามันอยู่ข้างบนหรือข้างล่าง ไอ้ไม่รู้ว่าอยู่ข้างบนหรือทางขวาน่าอยู่ทางขวานะเพราะข้างบนมันเป็นแอ่งน้ำมันไม่น่าจะไปอยู่แถวแอ่งน้ำนะไทเกรก เราขึ้นไปยังไงวะ ขึ้นไม่ได้ด้วย เอาตรงนี้ไปไม่ได้เหรอเนี่ยเอาโถ ต้องอ้อมอีก อันนี้มันชื่ออะไรวะลืมชื่อไปแล้ว น่าจะอยู่ข้างหน้านะไทเกรกอะ น่าจะใช่ นี่แหละอยู่ในถ้ำลาวาร้อนๆ
行くぜ。
โครโครไม่ใช่โครล โคร ถ่านหินอ้าวนั่นมันอังจนาร์ นี่มันอังจนาร์นี่นาถ้างั้นไทเกรกก็คือตัวนู้นตัวอยู่บน map ข้างบน เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวเรามาล่า part หน้าก็ได้ เอาเป็น part หน้าได้กันนะอัญจนาร์ part นี้ขอไทเกรกก่อน ไทเกรกไทเกรก อยู่นู่น อยู่ไหน ทำไมมันอยู่ไกลไกล ไหนวะ เจอของก็ขอเก็บหน่อย วอลทิลโคร ถ่านหินวอลทิลเหรอ โอ้มีอะไรร่วงเต็มเลย material ของไทเกรกเอ้าเกตไทเกรกร่วงทำไมอะ เอ้าเล็บไทเกรก ฮะใครมันมาหักเล็บไทเกรกวะ แล้วมันวิ่งไปไหนวะน่ะ มันไปนู่นเลยไทเกรก ไปโคตรไกลอันนี้อะไรอะ
さて。
Unique item ฟอสซิลของ monster Tigrex นายจะไป ไกลอย่างนี้ไม่ได้นะ <laughs> ขี้เกียจตามแล้วเนี่ย โอ้นั่นไงเจอแล้วโอ้โห ผมจำได้ผมก็เกลียด Tigrex อยู่ระดับหนึ่งนะเพราะว่ามัน สู้ยากมันเร็ว แล้วมันก็ตีแรงมาก นี่ไงโอ้โหมันฟาดหางทีนึง มานี่ ต้องหักคมเขี้ยวปีกมันก่อนอุ้ยโอ้โห เจ็บนะเนี่ยมันเจ็บนะเนี่ย นี่ไงมันผลักก้อนหินใส่ ถอยหลังมีถอยหลังมีถอยหลัง กระโดดใส่อีกโอ้โห ข้างหลังนั่นคืออะไรวะ ข้างหลังมันคืออะไรเนี่ย มันเร็วเว้ยไทเก๊กเนี่ยกระโจนใส่เปล่าทำอะไรทำอะไร นั่นกระโจนใส่จริงด้วย กระโจนใส่ใครเอ้ยโอ้โหเกือบโดน มันหลบโอ้ยมันหลบอยู่นั่นแหละไทเกร็ก เอาทำไมเราติดน้ำวะ ทำไมเราติดสถานะน้ำ อุ้ยโดนงับโอ้ อุ้ยโดดใส่โอ้นี่แหละที่เกลียด เพราะงี้ไงกูถึงเกลียดมึงไทเกร็ก ขนาดในภาคเวิร์ผมยังไม่ค่อยอยากสู้กับมันเลย เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอุ้ยโอ้โห ให้กูได้ขยับตัวบ้าง ให้กูได้ขยับตัวบ้างไทเกรกเอ๋ยข้างหลังมันคืออะไรวะอยากรู้ โอ้ย โอ้ โอ้ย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 มาได้จังหวะละขอสับโหยหน่อยสับอุ้ยเอา เลือดขึ้นหน้าอีกแล้วกูยังไม่ทำได้ทำอะไรมึงเลยมึงเลือดขึ้นหน้าโอ้ยกูตายซะมั้ง จะ quest fail ไปครั้งแรกหรือเปล่าเนี่ย จะนอนแมวสักกี่ทีเนี่ยเจอกับมันเนี่ย โอ้ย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  ขอเติมยาให้เต็มก่อนดิ มานี่ โอ้โอ้ มานี่ไต่หางยันหัว เฮ้ยอะไรระวังอะไรระวังอะไร ระวังอะไรข้างหลังมันคืออะไรอยากรู้ ไอ้แมลงที่อยู่ข้างหลังมันอะ มันทำอะไรได้ไหม ไม่ได้อุ้ยตวัดหางอุ้ยดีนะโดดทัน เอ้าล้มอย่างนี้ก็ Demon Dance สิครับ Demon Dance ตรงปีกเอาให้หักเอาให้หักปีกมันเนี่ยเอาให้หักเอาให้หักไปเลยจะได้ไม่มีของอันตรายไว้เล่น ไม้โดดลงมาอุ้ยโดน กัด อ๋อ อ๋อ ระวังระวังอะไร ขอบใจที่เตือนมานี่แต่ damage เราก็แรงอยู่นะสงสัยมันแพ้ทางสายฟ้ามากๆ เฮ้ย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  โอ้โหหลบไม่ทันอีกแล้ว โคตรเกลียดไทเก๊กอ๋อ โคตรเกลียดมึงเลย ฮึบมานี่มา ไปไหน มันหนีไปแล้วโธ่ เฮ้ยแต่ว่าโอ้อาวุธจินโอก้า คมเขียวเยอะมากอะ ดูคมเขียวอาวุธจินโอก้าดิ เยอะมากเลยอะ <laughs> โอ้คมไม่หมดแน่นอน ไม่ต้องกลัวคมหมดเลยอะไรเนี่ยกัสแคป อ้าวแล้วผมรับคมอาวุธไม่ใช่เหรอ รับคมไปสิ <coughs> โคตรเกลียดไทเก๊ก <laughs> มันโดดไปโดดมาแล้วมันเร็วมันแรงด้วยทั้งเร็วทั้งแรงแรงเลยไทเก๊กมานี่เอ้าอะไรอะไรอะไรแตกอะไรแตกเอ้า หัวแตกไปแล้วไทเก๊กเอ๋ย ไทเก๊กเอ๋ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะปึ๊บนี่มา โอ้โหมันเร็วมันแรงมันกระโจนใส่ทีนึง ครึ่งหลอดนี่ขนาดทำอาวุธ อ๋อ ไม่ใช่ทำอาวุธสิขนาดทำอัปเกรดชุดเกราะมาบ้างแล้วเนี่ย อะไรวะไทเก๊กมึงจะเอาแต่ กูนั่นแหละ แล้วไอ้แมลงบนหลังมันคืออะไรวะอยากรู้เรื่องอยากรู้เรื่องเอาไทเก๊กล่วงอย่างนี้ เดี๋ยวขอเอาปีกอีกข้างหนึ่งปีกข้างนู้นมันแตกแล้วเอาข้างนี้ต่อมานี่สายฟ้าระบำดาบสายฟ้า ระบำดาบสายฟ้า เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮึบเมนนี่มานี่ มานี่โดดขึ้นมา แหมแหม กระโจนมาอีกแล้วโอ้โหหลบไม่ทันเว้ย โอ้ โอ้ โอ้โอ้โหตายสิอย่างนี้หลบยังไงวะ โอ้โห โคตรเกลียดเลย เอายาไปเพิ่ม <laughs> เอายาเพิ่มเราใช้นี่ได้ไหม มันใช้ไงวะ เหยื่อล่อ เราต้องเอาไปวางไว้ตรงไหนวางยังไง เอาให้มันติดชาใช่ไหม ไปทางนี้ได้ใช่ไหมเนี่ย อันนี้ตัวอะไรอ่ะ มีแมลงอะไรด้วย ไหน ไวบัคขอเก็บเพิ่มถึงจะไม่ค่อยได้ใช้ก็ตาม นะผมเก็บมายังวะสมุนไพร <laughs> เก็บก่อนเจออะไรเก็บให้หมด ไหนวะไทเกรก มันไปทางไหนเนี่ย หลงทางแล้วเนี่ย ลงทางแล้ว อ้อมมาทางนี้ มันกระโดดไปมาอยู่นั่นแหละ <laughs> โคตร โคตรน่ารำคาญ ข้างบนนี้เหรอ สงสัยต้องกระโดดปีนเข้าไป ปีนขึ้นไป เอ้านั่นไง มันมาหาเองนะเว้ย มานี่เหมือนรู้ว่าเรามาหา เอ้ย คำรามคำรามหนึ่งทีก็เอานี่ไปสิครับฟันโอ้โห โคตรน่ารำคาญจริงๆเลยไทเก๊กอะ ฮึบ มานี่เอางั้นเอาหางมันก็แล้วกันมาไต่หัว เอ้ยกระโดดกระโจนมากระโจนมาใส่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 กระโจน เฮ้ยทำไรทำไรทำไร แล้วเนี่ยแมลงมันมาเกาะหลังไทเก๊กมันคืออะไรวะ ไต่หางไปอุ้ยเอ้าล่วงเอ้า ขี่ได้อย่างนี้ก็เสร็จผมสิครับพี่น้อง
総流行くぜ。
มานี่ ไปชนไป ชนไป ชนไปอีก ล่วงมั้งล่วงยัง ล่วงแล้วก็มาแขนนะเอามานี่ระบำ Demon Dance Demon Dance Demon Dance ไป Demon Dance หักไปแล้วทีนี้เหลืออะไรอีกเหลืออะไรที่ยังไม่หักเหลือหางมันนี่แหละเอาหางมันเอาหางมันให้หักไปเอาหางให้ขาดหางหักไม่ได้หางต้องขาด <laughs> หางไม่หักหางขาดเฮ้ยเอ้ยโอ้โหเต็มหน้าหลบได้ไงวะน่ะหลบได้ยังไง เอาหางมาเอาหางมา เฮ้ยคำรามอะไรอีกแล้ว คำรามอะไรอีกแล้วฮึบปั่น อุ้ยโดนมัน โดนมันขมือบ เอ้ย เอาหางมาให้ขาดเอาหางให้ขาดเอ้ยเซมีเซมีเซเอาได้ปั่นหัวยันหางได้ไหมเนี่ยเอ้ยหลบปั่นหางต่อ เอ้ยหลบก่อนหลบก่อนมันเริ่มหมดแรงแล้วรู้ดูอาการก็รู้แล้วว่าเริ่มหมดแรง มานี่ปั่นหางอุ้ยสะบัดหาง เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเรายิ่งเพิ่งจะนอนแมวไปหนึ่งทีเนี่ยมันหลบยากจังวะ โอ้ โอ้ยกู ไวบักหนีแล้ว <laughs> โอ้ มานี่เอาหางมานี่เอาหางมา โอ้ยเอามันไปโดนอะไร60 damage 60 damage นี่ปั่นหัวยันหางปั่นหัวยันหางอุ้ยโดนตะปบโอ้โหศพไม่สวย อึ๊บปึ๊บปึ๊บอ๋อ อ๋อ เอ้ย ปั่นหัวยันหางมา เอ้ยไม่ทัน ขึ้นขึ้นขึ้นหางมันไม่ทันโอ้ยโดน ดีนะไม่โดนโอ้ยดีนะโดนอีกแล้ว <laughs> สรุปจะโดนหรือไม่โดน ฮึบหางอยู่ตรงไหนเอาหางมาเฮ้ยสะบัดหางไม่เอาไม่เอาหางแบบนี้ <laughs> เอาหางมาให้ตีนิ่งๆไม่ใช่เอาหางมาเต็มหน้าเรา มานี่สิหางมันนะเอ้ย มานี่มา ฮึบ มานี่ตันไต่หางมัน โอ้ย stamina หมด stamina หมดเอาทั้งคู่แหละหมดทั้งคู่แหละเราอะ มาปั่นหาง โอ้นี่ไงหางมัน ปืด ได้อย่างนี้ต้อง Demon Dance มันเหนื่อยอย่างนี้ต้อง Demon Dance ที่หาง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นโอ้โหนี่ขนาด ดาบจินโอก้ามันคมเขียวเยอะเนี่ยมันยังคมหมดได้เลยอ๋อ
弱ってるな。
มันหนีแล้วมันหนีแล้วโอเคงั้นเราก็ พักก่อน <laughs> พักก่อน ปล่อยให้มันหนีไปก่อน เพราะเราก็ต้องการ เวลาพักหายใจ แต่มันไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ ตามไป ตามไป อ่ะอันนี้
よし。
มีไอเทมก็ขอเก็บก่อนนะครับ มีอะไรเต็มเลยอ่ะ มันทำอะไรอ่ะมันนอนเหรอผมไม่ได้หาพวกไอเทมมาไว้จับมันเลยวะ ไม่ได้หาไอเทมมาจับเลยอ่ะ เดี๋ยวขอนี่แล้วกัน แล้วบำดาบตรงหางมันเนี่ย มานี่ระบำดาบสายฟ้านี่ระบำดาบสายฟ้า ใส่ธาตุอะไรก็ระบำดาบเพิ่มธาตุนั้นเข้าไป <laughs> ตอนนี้เป็นสายฟ้าก็ระบำดาบสายฟ้าไป มานี่ไอ้ขอกระโดดปั่นหัวปั่นหางปั่นแขนปั่นขาปั่นให้หมดอุ้ยมันตะปบโอ้ มันไม่ใช่ตะปบมันตวัด <laughs> มันตวัดอีกแล้วเอ้ยตวัดหางมานี่ เอ้ย ทำอะไรหมดแรงแล้วเรารู้นายหมดแรงแล้วไทเกรกใช่ไหมล่ะ มานี่ระบำดาบสายฟ้า ระบำดาบสายฟ้า ระบำดาบสายฟ้าระวังระวังเต็มหน้าโอ้โหไม่ทันแล้วจ้า เฮ้ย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  เดี๋ยวเราลองวางเหยื่อตรงนี้ได้ไหม มันจะมากินไหม <laughs> มันคงกินหรอกมันจะตายอยู่แล้วมันจะมากินเหยื่อได้ไงวะ งั้นนี่ไงมันคงจะใกล้ตายเต็มที่แล้วนี่ล่วงไปแล้วจ้า เจอระบำดาบสายฟ้าเข้าไป แล่หางก่อนแล่หาง
もらってくぜ。
<laughs> แล่หางแล้วก็ไปแล่หัว Tigrex tail เนี่ยหางของไทเกรก
よし。
ทำได้ดีมากคุโรสกิเบียโกะ เกตของไทเกรก ได้แล้วมาอีกเกตไทเกรกอีกแล้ว แล้วก็เกตไทเกรก <laughs> ได้เกตซ้ำกัน3อันเลยวะ โอ้สติงมิงนี่คืออะไรวะมันคือตัวอะไรผมก็ลืมไปแล้วเนี่ย มันใช้ทำอะไรได้บ้างวะ เดี๋ยวรอบหน้าผมลองเอาพวก ของไอเทมจับมาดีกว่าไหมจะได้แบบไม่ต้องมัวสู้นานๆ อย่างนี้ <laughs> อันนี้นานมาก แต่น่าจะยังนานไม่เท่ากับเจ้าชื่ออะไรนะกอสฮาราด เรียบร้อย Quest complete เสร็จไปอีกหนึ่งนะครับเหลืออีก2เราก็จะเลื่อน Hunter Rank ได้แล้ว น่าจะมี quest ใหม่ๆเพิ่มเข้ามาอีกนะ เอ้าไม่ใช่ไม่ได้ขาย เอาหมด <laughs> ไม่ขายโว้ยเก็บไว้ก่อนเผื่อต้องใช้ เรียบร้อยแล้วนะครับกับเจ้าไทเกรกที่โอ้โหตอนมันคึกๆเนี่ย <laughs> สู้ยากจัดเลย ตอนมันคึกๆพอมันเริ่มหมดแรงแล้วสู้สบาย ก็ สำหรับ part นี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันกับการล่าเจ้าไทเกรกนะครับเดี๋ยว part หน้าเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นอังจานาสหรือเปล่านะ อาจจะไปล่าอังจานาสนั่นแหละมันเหลืออังจานาสกับเดียโบรอสใช่ไหม เดี๋ยวไปล่าอังจานาสก่อนแล้วกันนะครับก็ part นี้สำหรับ ผม PeExTic และ MonsterHunter Rise ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบายครับ